จัดดอกไม้จากในสวนด้วยเทคนิคง่ายๆนะคะ ตอนนี้ในสวนฝนมีดอกแอคคินอฟ ดอกนี้นะคะ ออกเสียงยากมากเดี๋ยวมาฟังกัน ต้นฉบับเสียงว่า
Globe thistle, Echinops ritro.
Echinops, Echinops.
มันก็คงจะมีหลายชื่อหลายสำเนียงอะนะคะ บางคนก็เรียกแอคคินอฟ แอคชินอฟ บางคนก็เรียก Globe Thistle มันเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับทานตะวันหรือเบญจมาศนะคะ ส่วนอีกดอกหนึ่งก็คือดอกอีรินเจียม อีรินเจียมหรืออีรินเจียมนี้เป็นพืชในตระกูลผักชีนะคะ ผักชีใบเลื่อยอยู่ในตระกูลเดียวกัน ในสวนฝนมีอีรินเจียมอยู่ประมาณสี่สายพันธุ์นะคะ สีขาวนี่คือ White Glitter ส่วนอันนี้เป็นผีนางวิลมอต อันนี้ปกติจะเป็นสีขาวและดอกใหญ่มากนะคะ อันนี้เริ่มแก่แล้วสีไม่สวยแล้ว ส่วนอันนี้คือ Eryngium Bluebell นะคะ ถ้ายังไม่แก่จะเป็นสีฟ้า อันนี้ก็ทำแห้งได้ค่ะ แต่สีจะไม่ฟ้าเท่าตอนที่สดๆนะคะ วันนี้ฝนจะใช้เทคนิคการพันด้วยลวดนะคะ แล้วไม่ได้ปักบนน้ำหรือบนโอเอซิสหรือ floral form อะไรทั้งนั้น ฝนก็เลยเลือกดอกไม้ในสวนที่มีที่มันสามารถทำแห้งได้ ที่มันไม่ต้องปักบนน้ำแล้วค่อยๆแห้งไปแล้วก็ทนนะคะ พอมันแห้งแล้วเราก็ยังเอามาประดับตกแต่งบ้านได้อีก ตัดเตรียมดอกไม้พร้อมแล้ว อุปกรณ์เราก็มีง่ายๆแค่นี้ค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ นี่ผู้ช่วยต้องมีส่วนร่วมทุกงานต้องมาสอดส่องว่าแม่ทำอะไร ฝนมีโครงจัดดอกไม้ที่ติดบ้านอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ สี่ห้าอัน บางอันก็เป็นเหล็กเป็นลวด บางอันก็เป็นกิ่งไม้กิ่งองุ่นนะคะ วันนี้ฝนเลือกใช้ลวดโครงเป็นวงกลมนะคะ ไอ้เทปกาวสีเขียวนี่จะพันหรือไม่พันก็ได้นะคะ แต่ฝนจะพันสักหน่อยเพราะว่าฝนจะใช้เถาวัลย์สีเขียวพันรอบลวดอีกทีหนึ่งก็เลยอยากจะให้สีมันเป็นเขียวๆไปด้วยกัน เทคนิคนี้ก็คือการใช้วิธีจับดอกไม้เป็นช่อเล็กๆนะคะ จับเป็นช่อเล็กๆแบบนี้แล้วก็พันด้วยลวดนะคะ เราอย่าตัดให้มันสั้นมาก ฝนเคยเล่าแล้วว่าถ้าตัดสั้นมากมันจะพันยากนะคะ เราพันแล้วก็เหลือก้านไว้สักหน่อย มันจะทำให้ดอกไม้อยู่ติดกับโครงแน่นขึ้นกว่าก้านสั้นๆนะคะ วิธีทำก็คือทำแบบนี้แหละค่ะ ทำเป็นช่อเล็กๆพัน จับเป็นช่อเล็กๆแล้วก็พันไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ดูความเหมาะสมว่าเราต้องการปิดตรงไหนก็จับแล้วก็พันไปเรื่อยๆค่ะ พอช่วงจะใกล้จะจบงานฝนก็จะใช้ก้านที่ยาวกว่าตอนเริ่มต้นนะคะ เพราะฝนต้องการให้มันเหมือนโชว์ว่าอันนี้เป็นพวงดอกไม้แล้วมีก้านยาวๆออกมานะคะ เห็นไหม ฝนก็จะใช้เป็นก้านยาวๆแบบนี้แล้วก็พัน วิธีพันจะพันหนึ่งรอบสองรอบสามรอบก็ได้ค่ะ แต่เราอย่าจับช่อดอกไม้ให้มันใหญ่เกินไป ไม่งั้นมันก็จะอุปุเข้าใจไหมมันก็จะใหญ่เกินนะคะ ใส่ไปทีละน้อยพันไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ก็พันไปเรื่อยๆจนเราคิดว่ามันสวยแล้ว แล้วก็ได้ขนาดความยาวของช่อที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมาเสริมก้านช่อ ตอนนี้ฝนมัดไปด้วยดอกไม้ชนิดเดียวนะคะ แต่ถ้าเราจะมัดรวมกันกับดอก Globe Thistle หรือว่า Echinops แล้วก็จับผสมกันได้ค่ะ ใส่ไปสักก้านตรงนั้นตรงนี้บ้าง ก็ได้เหมือนกัน แต่ของฝนนะอันนี้ฝนจะไปเสริมที่หลังนะคะ ตอนแรกฝนใช้อีรินเจียมชนิดเดียวทำก่อนนะคะ เพราะฝนอยากรู้ว่าออกมาแล้วมันจะสวยไหม มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเรา happy พอใจแล้วก็ถือว่าจบงานเลย แต่ฝนยังอยากจะเสริมอะไรให้มันอีกสักหน่อยหนึ่ง ฝนมีเถาวัลย์ต้นฮอปอยู่ในสวนนะคะ ฮอปที่เขาเอาดอกมันมาหมักเบียร์นั่นแหละ ฝนก็จะเอามาพันกับโครงเหล็กของฝนนะคะ ให้มันดูอ่อนช้อยเขียวงดงามขึ้นไปอีก ฝนว่าไอ้ดอกไอ้เนี้ยมันคล้ายๆดาวสีน้ำเงินละ มันน่าจะมีดอกอะไรกลมๆใหญ่ๆ เพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อเพิ่มความน่าสนใจฝนแล้วช่อก้านมันก็ดูเหมือนจะสั้นไป ฝนก็จะเสริมค่ะ โดยการตัดก้านใหญ่ๆของต้นของต้นมันนี่แหละค่ะ แล้วก็มาเสียบเข้าไปในต่อก้านแบบนี้เลยนะคะ เสียบเข้าไปในนี้เลย ให้มันดูเหมือนว่าก้านยาวขึ้นนะคะ และฝนก็จะปิดทับรอยต่อด้วยเชือก เชือกที่มัดนั่นแหละค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนช่อดอกไม้นะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เหมือนช่อดอกไม้โค้งๆนะคะ ฝนก็จะลองเอาไปวางในจุดที่ฝนอยากจะวางประดับนะคะ ว่ามันควรจะตั้งในลักษณะแบบไหนถึงจะดูดี หลังจากตั้งขึ้นตั้งลง ฝนก็รู้สึกว่าโอเค ฝนต้องเสริมอีกนิดนึง เพื่อความสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึง finishing touch ต้องมา ฝนก็ลองใช้กิ่งของดอกแอคคินอฟเนี่ยนะคะ เสียบปักดูโอเคมันดูดูมีมิติมากขึ้น มีดอกเล็กดอกใหญ่ มีกลมเล็กกลมใหญ่ มันทำให้งานดูน่าสนใจมากขึ้น ฝนก็ลองเสียบไปดูเฉยๆค่ะ ถ้าฝนชอบแบบนี้แล้ว ฝนสามารถใช้ปืนกาวนะคะ ยิงกาวเข้าไปข้างใน แล้วปักด้วยกิ่งอันนี้ให้มันอยู่แน่นขึ้นนะคะ เราไม่ต้องรื้องานเราออกมาอีกแล้ว ฝรั่งนี่ใช้ปืนกาว fix งานประเภทนี้เยอะมากเลยนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่อยากเอาไปแขวนเราจะวางแบบนี้ก็ได้ค่ะ ฝนทำใส่โครงกลมๆเพื่อว่าฝนจะเปลี่ยนไปแขวนก็ได้ แต่ถ้าเราอยากทำง่ายๆทำช่อง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปมัดกับโครงกับอะไรเลย ดอกไม้ที่สามารถทำแห้งได้ข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องปักในน้ำไม่ต้องแช่ในน้ำ เราก็สามารถจับเป็นช่อง่ายๆ แบบสดๆเลยนะคะ มัดช่อให้เรียบร้อยแล้วก็ไปวางไว้ได้เลยค่ะ มันก็จะค่อยๆแห้งไปเอง ดอกพวกนี้ก้านมันค่อนข้างจะแข็งนะคะ มันไม่จำเป็นต้องจับห้อยหัวลง แต่ถ้าเป็นดอกไม้ที่ก้านคออ่อนอย่างเงี้ย ถ้าเราจะทำแห้งเราทำเป็นช่อแล้วก็จับแขวนห้อยหัวลงนะคะ พอมันแห้งแล้วคอมันจะได้ไม่พับนะคะ แล้วค่อยเอามาตั้งโชว์อีกทีหนึ่ง อันนี้ฝนมัดด้วยเชือกแบบนี้เลยง่ายๆ แล้วฝนก็จะไปวางไว้บนโต๊ะเลยค่ะ ง่ายๆเลย อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ จับช่อง่ายๆ ดอกไม้พวกนี้เป็นไม้เมืองหนาวนะคะ ปลูกบ้านเราไม่ได้ ที่ภาคเหนือฝนไม่แน่ใจ แต่ฝนรู้ว่าบ้านเรามีการนำเข้าไปขายนะคะ บ้านเราไม่มีดอกไม้พวกนี้ใช้อะไรแทนทำดอกไม้แห้งได้ เท่าที่ฝนนึกได้แล้วก็คิดออกก็คือมีดอกหงอนไก่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเดียวดอกหยิกหยิกงองอ มันมีสารพัดสีเลยเนาะ แล้วก็ดอกบานไม่รู้โรยค่ะ ทำสวยมากเลยนะ ทำแห้งสวยมากเลย บ้านเราน่าจะใช้วิธีทำให้แห้งก่อนแล้วค่อยมาจัดช่อนะคะ หรือไม่ก็ทำเป็นช่อแบบนี้แล้วจับแขวนห้อยหัวให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยเอามาประดับอีกทีหนึ่ง อย่างภาพตัวอย่างทางด้านหลังนี้นะคะ ฝนเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้เป็นดอกบานไม่รู้โรยนะคะ เห็นไหมคะ ทำแห้งสวยเอามาจัดก็สวยค่ะ ดอกไม้ไทยๆก็สวยนะคะ อย่างอมาแรนทัสหรือพวกหงอนไก่อย่างเงี้ย ก็ทำแห้งสวยค่ะ วิธีทำแห้งง่ายๆนะคะ จับเป็นช่อแบบนี้แล้วแขวนในที่ร่มอากาศถ่ายเทนะคะ ถ้าเราชอบสีธรรมชาติก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาแนวธรรมชาติ ถ้าใครชอบสีสันก็เลือกดอกไม้ที่มันสีสดๆหน่อยนะคะ ส่วนดอกไหนทำแห้งได้ไม่ได้ อันนี้ค้นหาได้ในอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็ทดลองทำดูนะคะ ขอให้สนุกค่ะ